หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แม่ชีแม่ขาวนะครับ จะพาไปเยี่ยมชมสวนนะครับ สวนผักของพระอาจารย์พระครูวิวิทย์อรัญญธรรมนะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ ปลูกไว้เพื่อถวายพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับ ขออนุญาต เอา เพิ่นเอิ้นไปนำพุ่นเลยเด้นี่ ไปนำเพิ่น ใจเจ้าของถิ่นเพิ่นละ <laughs> เด้อนะครับนี่ คัดแต่แม่ชีหนุ่มนะครับ ไปด้วยกันนะครับนี่ <laughs> เอา นะครับ คนขับรถมาแล้วนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ก่อนที่จะกลับจากสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ ก็ไปถ่ายภาพนะครับ สวนนะครับ สวนผักนะครับ พระอาจารย์พระครูท่านปลูกไว้เพื่ออนุเคราะห์ญาติโยมนะครับ แล้วก็วัดต่างๆนะครับ ในสาขานะครับ ที่มีงานปฏิบัติธรรมที่วัดพิษโสภารามก็ดี วัดบ้านเก่าบ่อก็ดีนะครับ วัดครูบาอาจารย์โดยเฉพาะนะครับ เตรียมไว้ร่วมงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ ปลูกทั้งผักกาดทั้งถั่วทั้งมากมายหลายประการนะครับนี่ วันนี้ก็เลยชวนแต่แม่ชีหนุ่มๆนะครับ นี่เดินทางไปด้วยกันนะครับ หยัง เพิ่นว่าอย่าย่างไวหลาย ผู้เฒ่าย่างบ่ทันว่าซั่น <laughs> โอ้ย เอามา มา มาเด้อ ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่นะครับ โยมก็มาด้วยนะครับนี่ มา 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 นะครับ ส่วนครูบาอาจารย์บุญบารมีมากนะครับ นั่งรถนะครับ ไปล่วงหน้าไปก่อน ไปล่วงหน้าไปก่อนเด้อนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาออกหน้านะครับ เป็นทัพหน้าไปก่อนนะครับ ส่วนญาติโยมค่อยจะตามไปทีหลังนะครับนี่ มา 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 ผู้มาทีหลังนี่แล่นได้เด้อ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ มันไอนะครับนี่ เด้อ นะครับ ส่วนมากจะมีแต่พูดเล่นนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ อยากให้บรรยากาศมันไม่ตึงเกินไปนะครับ <coughs> เพราะว่าจะไปถ่ายสวนผักนะครับ